หนึ่งสอง กั้นหายใจปุ๊บหนึ่งสองสามปล่อยออก
แค่ผ่านมาเพียงสบตา เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย
สวัสดีค่ะอเดลนะคะอายุ 26 ปีค่ะ วันนี้ก็ได้มาเรียนร้องเพลงกับครูดาว บอกเลยว่าเปิดโลกกว้างกับหนูมาก เพราะว่า ส่วนตัวไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าครูดาวคือสอนดีมากๆเลย เป็นเทคนิคที่แบบว่าอ๋อบางอย่างเราไม่รู้และเราได้นำปรับไปใช้ด้วย ก็ตอนแรกก็ไปหาที่เรียนร้องเพลงก็กลัวว่ามันจะยากจนเกินไปเลยมาเจอที่นี่ นะคะ ก็เลยแบบว่าอ๋อ เรียนร้องเพลงจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือถ้าเราทำความเข้าใจกับเสียงตัวเองแล้วอะ มันก็จะโอเคมากๆในการหาช่องเสียงของตัวเอง วันนี้ก็ได้มาเรียนร้องเพลงเป็นโจทย์เพลงของโต๊ะริมของเพลงพี่นนท์ซึ่งหนูไม่เคยคิดที่จะร้องเพลงนี้เลยเพราะว่าเทคนิคนนท์ยากมาก แต่ด้วยความที่ครูดาวเปิดกว้างกับหนูมาก เปิดใจกับหนูมากว่าเราจะต้องมีวิธีการแบบมานั่งแกะเพลงก่อนนะมานั่งแกะแล้วก็ดีไซน์การร้องของเรา ว่าเราควรจะร้องยังไงในสไตล์เรา ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ก็ภูมิใจมาก สิ่งที่ได้จากการเรียนร้องเพลงในวันนี้ก็ได้บริหารลมนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่อง dynamic ของเสียง มันทำให้รู้ว่าอุ้ย ถ้าขาดสิ่งนี้ไปบอกเลยนะคะว่าการร้องเพลงจะไม่ไพเราะเลย ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่มีความฝันเหมือนกัน แต่ไม่กล้าแสดงออก ลองมาเปิดใจเรียนดูค่ะ บอกเลยนะคะว่าแค่คุณกล้าเท่านั้นเอง คุณจะได้รู้ว่าศักยภาพตัวเองนั้น มีถึงระดับไหน กล้าแสดงออกที่สำคัญนะ ไม่ต้องเขินอายค่ะ แนะนำอยากให้มาเรียนกัน ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่ทุกคนสู้ๆนะ
แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม แต่เขามองตอนที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันตรี เธอเชื่อฉันได้ทันทีด้วยรอยยิ้มเธอ
เย้